เป็นเครื่องรางที่หายากมากๆ เมื่อพูดถึงหลวงพ่อปานเนี่ย เราก็มักจะนึกถึงเขี้ยวเสือ พอพูดถึงเขี้ยวเสือเราก็นึกถึงเสือแกะของหลวงพ่อปาน แต่จะมีใครสักกี่คนที่จะรู้ว่ายังมีเครื่องรางของหลวงปู่อีกหนึ่งอย่างที่หาโคตรยากมากๆเลย ชนิดที่ว่าหลักหน่วยเลย น้อยมากพบเจอน้อยมาก มาดูกันใกล้ๆเลยนะ แต่ต้องดูเขี้ยวให้เป็นเขี้ยวแท้ก่อน นี่เลยครับ นี่เลยปลัดขิกหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน นะต้องดูให้เป็นเขี้ยวเสือก่อนนะ ต้องเสือนะ นี่นะรูเล็กๆนะ ดูตรงนี้ลึกๆเข้าไปก็ยังเป็นรูเล็กๆนะ ต้องเขี้ยวใหญ่มากนะ ต้องถือว่า พบเจอได้น้อยนะ พบเจอได้น้อย ต้องเก่านะ เก่าได้อายุนะ หลวงพ่อปานเนี่ยก็100 กว่าปีอ่ะ นะต้องเก่าได้อายุ แล้วก็ ของหายากนะ จัดเป็นของหายาก วันนี้มีเงินล้านมีเงินแสน นะ ถ้าไม่มีโอกาส ก็ไม่มีทางได้ครอบครอง